เขาเป็นอัยการมาสามปีแล้ว วันนี้เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกว่าชั้นบนสุดของบริษัทซ่อนความลับเอาไว้ มันนำไปสู่โลกแห่งความบันเทิงที่ไม่มีใครรู้ ที่นี่เต็มไปด้วยสาวสวย ส่วนใหญ่พึ่งพาอาศัยผู้มีอำนาจ ประธานบริษัทชั้นนำ เจ้าของบริษัทกฎหมายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ แม้แต่คนของหนังสือพิมพ์เรินหมินรื่อเป้า แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย ผู้ชายคนนี้ต่างหากที่น่ากลัวที่สุด รัฐมนตรีฮันถือครองเอกสารลับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดาราดังแค่ไหน ก็ไม่มีใครกล้าหือกับเขา แม้แต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาก็ยังมีอิทธิพล เพราะถ้าใครถูกเขาหมายหัว ความลับทั้งหมดจะถูกเปิดเผย สูญเสียทุกอย่างไปในพริบตา แต่อำนาจสูงสุดที่อยู่ตรงหน้า กลับเป็นเป้าหมายตลอดชีวิตของทิซู อย่ามองว่าตอนนี้เขาเป็นอัยการ แต่ทิซูในอดีตเป็นคนชอบรังแกและทำเรื่องไม่ดีไว้มากมาย เขาคิดเสมอว่ากำปั้นสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ทั้งวันไม่ทำอะไรนอกจากหาเรื่องชกต่อย อย่างไรก็ตามขณะที่แทซูเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้ อัยการคนหนึ่งก็เข้ามาทำลายความฝันอันสวยงามของเขา เมื่อเห็นพ่อคุกเข่าอ้อนวอน แทซูจึงได้ตระหนักถึงอำนาจที่แท้จริงเป็นครั้งแรก ตอนเรียนคนที่เก่งเรื่องต่อยตีคือขาใหญ่ แต่เมื่อโตขึ้น ทั้งครูและเพื่อนร่วมชั้นก็ไม่สนใจเขา ถ้าทุกคนสอบเป็นอัยการได้หมด แล้วใครจะเป็นคนทำเรื่องไม่ดีล่ะ ถึงแม้จะเจออุปสรรคมากมาย แต่แทซูก็ไม่ยอมแพ้ เรียนในห้องเรียนเงียบๆไม่เข้าหัว เขาเลยไปเรียนที่บาร์เสียงดัง ทีซูบังเอิญค้นพบว่าสิ่งที่ปกติดูไม่เข้าใจ กลับจำได้ง่ายที่นี่ เขาค้นพบวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะกับตัวเอง ตั้งแต่นั้นมาชีวิตของทีซูก็เหมือนกับพุ่งทะยาน จากอันดับท้ายสุดพุ่งขึ้นมาติดท็อป สิบ แม้กระทั่งตอนเรียนจบ ยังสอบเข้ามหาวิทยาลัยโซลได้ด้วยผลการเรียนที่ยอดเยี่ยม ด้วยความพยายามอย่างไม่หยุดยั้ง แทซูจึงทำตามความฝันได้สำเร็จ ประสบความสำเร็จในการเป็นอัยการระดับสูง แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ แทซูไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของอำนาจ เงินเดือนไม่ใช่แค่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน สุดสัปดาห์ยังต้องทำงานล่วงเวลาจนดึก ไม่ต่างจากพนักงานออฟฟิศทั่วไป จนกระทั่งมีคดีเกิดขึ้น ทีซูถึงได้เห็นโลกใบใหม่ ครูพละทำร้ายนักเรียนหญิง ซึ่งแม่ของนักเรียนหญิงคนนั้นเป็นผู้มีสติปัญญาบกพร่อง ถึงแม้ว่าหลักฐานจะเพียงพอที่จะทำให้เขาได้รับโทษ แต่ด้วยพ่อของเขาเป็น สส ในที่สุดเขาก็ถูกปล่อยตัว ด้วยสำนึกของเขา แทซูตัดสินใจที่จะทำให้เขาติดคุกตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามในคืนที่เขาจะยื่นฟ้อง รุ่นพี่ของเขาชื่อยางได้มาหาเขา จากนั้นก็ชวนเขาไปกินดึก และพาแทซูไปยังที่เก็บเอกสารของหน่วยวางแผน ที่นี่คือที่ที่อัยการทุกคนอยากมา เมื่อเทียบกับคดีเล็กๆที่ทีซูรับผิดชอบ ที่นี่เต็มไปด้วยข้อมูลดำมืดของเจ้าหน้าที่ระดับสูง หลังจากแนะนำกันไปเรื่อยๆ คุณยางก็ได้บอกจุดประสงค์ของการมาในครั้งนี้ แค่ทีซูยอมล้มเลิกคดีที่กำลังทำอยู่ เขาก็จะแนะนำทีซูให้รู้จักกับหัวหน้าของเขา จากนั้นก็จะได้อำนาจที่ใฝ่ฝันมาตลอดชีวิต ยิ่งแก่ยิ่งเผ็ดร้อนจริงๆ ภายใต้การชี้นำทีละขั้นตอนของพี่ชายยัง ในที่สุดทีซูก็หวั่นไหว เขาได้ล้มเลิกการฟ้องร้องคดีข่มขืนนั้น และเลือกโอกาสในการเข้าร่วมทีมกลยุทธ์ การกระทำของทีซูได้รับการยอมรับจากรุ่นพี่ คืนนั้นเขาได้พบกับอัยการที่มีอำนาจมากที่สุด แต่ทีซูไม่คาดคิดว่าอาจารย์หื่นกามคนนั้นก็อยู่ที่นี่ด้วย ยังมาทักทายด้วยสีหน้าเยาะเย้ยอีก ทำให้แทซูรู้สึกขยะแขยงตั้งแต่มาถึง ไม่ลังเลที่จะหันหลังเดินจากไป แต่ก็โดนรัฐมนตรีฮันเตือน และเป็นฝ่ามือของรัฐมนตรีฮันที่ปลุกแทซูให้ตื่นจากความฝันอันแสนหวานก่อนหน้านี้เขาคิดว่าการเป็นอัยการโลกใบนี้จะเป็นของเขาแต่ตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่าความคิดพวกนั้นมันโง่เง่า ต่อหน้าคนที่มีอำนาจที่แท้จริงศักดิ์ศรีของเขามันไม่มีค่าอะไรเลยมีแต่ต้องคว้าโอกาสไว้ ถึงจะได้เป็นราชาที่แท้จริงทีซูเข้าใจทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วถึงเวลาที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคนทีซูลากชายคนนั้นไปดื่มเหล้าตอนนั้นความแค้นของทั้งสองฝ่ายก็หายไปและด้วยการละทิ้งศักดิ์ศรีทีซูก็ได้รับคำชมจากรัฐมนตรีฮันและได้ก้าวเข้าสู่โลกที่เขาต้องการ หลังจากร้องรำทำเพลงกันแล้วทีซูก็ส่งรัฐมนตรีฮันกลับด้วยความเคารพเขาคิดว่าเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วแต่ครูพละก็ยังไม่ยอมแพ้ยังคงใช้คำพูดยั่วยุเขาครั้งนี้ทีซูทนไม่ไหวแล้วเตรียมจัดการหมอนี่ ทันใดนั้นก็มีคนแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นแต่เข้าที่อาวุธของเขาโดยตรงเมื่อเห็นหลังที่คุ้นเคยทีซูนึกไม่ออกว่าเป็นใคร ที่แท้เขาคือดูริน้องชายของแทซูจากเมืองมุกโพทั้งคู่ต่างก็เป็นนักเลงอันดับต้นๆของหมู่บ้านแต่ในช่วงวัยรุ่นพวกเขากลับเลือกเดินคนละเส้นทางแทซูตั้งใจเรียนจนได้เป็นอัยการแต่ดูริยังคงวงเวียนอยู่ในสังคมที่ซับซ้อนกลายเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียหมาป่า หลังจากที่ได้ยินว่าแทซูถูกครูพลังแกดูริก็รีบพูดแทรกขึ้นมา ทั้งสองคนขาวคนหนึ่งดำคนหนึ่งหน้าที่การงานก็เริ่มก้าวกระโดดบวกกับอิทธิพลของรัฐมนตรีฮันแทซูก็ได้อำนาจตามที่เขาใฝ่ฝันแค่เป็นคดีที่พวกเขาตั้งข้อหาต้องกลายเป็นข่าวใหญ่แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก่อสร้างแชร์บนหรือจะเป็นข้าราชการระดับสูงต้องพูดจาดีๆกับพวกเขาด้วยถึงขนาดดูริที่โดนตัดสินจำคุกสอง ปีแค่คำพูดของรัฐมนตรีฮันก็ลดโทษจำคุกได้ครึ่งหนึ่งทันทีแต่ถึงแม้แต่ห้องยุทธศาสตร์ที่เก่งกาจก็ยังมีบางครั้งที่กลัวนั่นคือความผิดพลาดในช่วงการเลือกตั้งประธานาธิบดีมีคนไต่เต้าขึ้นมาจะมีคนที่ไม่มีอะไรกินแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอำนาจของพวกเขาจะพังทลายลงในพริบตาเพราะทันทีที่ผู้ดำรงตำแหน่งใหม่เข้ารับหน้าที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงคนเก่าอาจถูกตัดสินประหารชีวิตซึ่งรัฐมนตรีฮันก็ไม่มีข้อยกเว้น ด้วยความช่วยเหลือจากเอกสารลับคิมแดจุงจึงประสบความสำเร็จในการเอาชนะคู่แข่งและเข้ารับตำแหน่งครั้งนี้ทุกอย่างราบรื่นมากไม่เพียงแต่อำนาจของรัฐมนตรีฮันจะยังคงอยู่แม้กระทั่งตำแหน่งและชื่อเสียงก็ยังขึ้นไปถึงจุดสูงสุดและแทซูก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมยิ่งได้ลิ้มรสความสุขจากอำนาจพวกเขาก็ไม่เพียงแค่สนุกสนานกันในเขตหวงห้ามทางทหารแม้แต่การกลับโซลก็ยังมีตำรวจคอยเปิดทางให้ราวกับเป็นพระราชา ด้วยอิทธิพลของทีซูดูริไม่สามารถยอมรับการเป็นลูกน้องได้เขาเริ่มสะสมเงินจำนวนมากถึงขั้นกล้ายื่นมือเข้าไปในส่วนของหัวหน้าแต่เนื่องจากการปรากฏตัวของทีซูหัวหน้าจึงแกล้งทำเป็นไม่เห็นอำนาจทำให้ทั้งสองตาบอด ไม่รู้สึกถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามาจนกระทั่งถึงการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งถึงขนาดที่รัฐมนตรีฮันต้องมาเตือนทีซูด้วยตัวเองว่าห้ามผิดพลาดในครั้งนี้เด็ดขาดเพราะในการเลือกตั้งครั้งนี้มีชายคนหนึ่งที่ทำให้ห้องยุทธศาสตร์หวาดกลัวนั่นก็คือประธานาธิบดีโนมูฮยอนการเลือกตั้งครั้งก่อนๆไม่สามารถส่งผลกระทบต่อห้องยุทธศาสตร์ได้แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมเมื่อโรมูฮยอนนักปฏิรูปขึ้นสู่อำนาจอำนาจของหน่วยวางกลยุทธ์จะอ่อนลงรัฐมนตรีฮันก็จะหมดโอกาสก้าวหน้าเป้าหมายของพวกเขาก็จะไม่ใช่เรื่องฝ่ายไหนอีกต่อไปแต่จะเป็นการคิดหาวิธีโค่นล้มโร มัวยอนแต่ไม่ว่าจะใส่ร้ายป้ายสีอีกฝ่ายอย่างไรสถานะของโรมัวยอนในใจประชาชนก็ยังคงไม่สั่นคลอนในที่สุดเขาก็ชนะการเลือกตั้ง การเข้ารับตำแหน่งของโร มัวยอนเหล่าข้าราชการทหารในที่สุดก็ตระหนักถึงอันตรายเปลวไฟสามกองลุกโชนขึ้นเมื่อมีเจ้าหน้าที่คนใหม่เข้ารับตำแหน่งเปลวไฟกองแรกได้เผาไหม้ไปถึงแทซูเนื่องจากอำนาจของดูริขยายตัวอย่างต่อเนื่องประกอบกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับแทซูทั้งสองคนปรากฏตัวบนหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์อย่างรวดเร็วด้วยข่าวนี้เช่นกันรัฐมนตรีฮันก็พลาดโอกาสเลื่อนตำแหน่ง ตั้งแต่นั้นมาแทซูก็สูญเสียสิ่งที่เรียกว่าอำนาจไปทั้งหมดเขาถูกส่งตัวกลับบ้านนอกโดยรัฐมนตรีฮันดูริเพื่อนรักของเขาก็ถูกส่งเข้าคุกทั้งสองคนเหมือนเสื้อโค้ทตัวเก่าที่ถูกเจ้าของทิ้งไปอย่างไม่ใยดีเพื่อชำระล้างมลทินให้รัฐมนตรีฮันไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามเขาตัดสินใจเปิดโปงความชั่วร้ายของเหล่าข้าราชการเพื่อแสดงความจริงใจ และสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆรัฐมนตรีฮันประสบความสำเร็จในการกลับสู่ตำแหน่งสูงแต่แทซูกลับกลายเป็นแพะรับบาปถูกทอดทิ้งอยู่ในชนบทที่ยากจนแห่งนี้ตลอดไปไม่ใช่แค่ทีซูสถานการณ์ของดูริก็แย่มากเหมือนกันไม่เพียงแต่พื้นที่ถูกแก๊งหมาป่าแย่งคืนแม้แต่ลูกน้องก็บาดเจ็บล้มตายกันเยอะแต่เขาก็ทำได้แค่หลบอยู่ในคุกดังนั้นเพื่อชดเชยดูริจึงเปิดเผยความลับเกี่ยวกับอุโมงค์ทั้งหมดนี้ขโมยมาจากแก๊งหมาป่าเขาต้องการให้ทีซูแบ่งเงินให้กับลูกน้องของเขาแต่ทีซูไม่ทำตามกลับเอาเงินไปให้แก๊งหมาป่าเพราะทำแบบนั้นเท่านั้นดูรีถึงจะมีโอกาสรอดชีวิตจนกว่าจะออกจากคุกจริงๆแล้วทีซูก็มีเหตุผลส่วนตัวเขายังคงเกี่ยวข้องกับกระบวนการของรัฐมนตรีฮันแต่พวกนั้นก็ไม่สนใจเขาแล้ว ภูเขาในใจของแทซูพังทลายลงความดื้อรั้นในอำนาจของเขาดูเหมือนจะไร้เรี่ยวแรงต่อความจริง ไม่นานหลังจากนั้นดูรีทำตัวดีและได้รับการปล่อยตัวออกจากคุกก่อนกำหนดเขาต้องไปหาแทซูเพื่อถามเรื่องราว เมื่อเห็นสภาพที่น่าเวทนาของแทซูท่ามกลางสายฝนดูรีรู้ว่าสงครามแย่งชิงอำนาจได้พ่ายแพ้ไปแล้วแต่ทว่าในตอนนั้นรัฐมนตรีฮันก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน การปรากฏตัวของรัฐมนตรีฮันได้มอบความหวังใหม่ให้กับแทซูดูเหมือนว่าอำนาจที่สูญเสียไปนานจะกลับมาอยู่ในมือเขาอีกครั้งแต่ดูรีรู้เรื่องนี้มาหลายวันแล้ว รัฐมนตรีฮันตัดสินใจกำจัดแทซูคำเชิญนี้เป็นแค่การเสแสร้ง แม้จะถูกเหล่าลูกน้องห้ามปราม ดูริไม่ลังเลที่จะพุ่งชน เขาตั้งใจหลีกเลี่ยงจุดอ่อนของรถเพื่อให้ทั้งสามคนรอดชีวิต แต่อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้ดูริถูกตำรวจและแก๊งมาเฟียไล่ล่า แต่เขาเหนื่อยกับการหนีแล้ว จึงเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปแลกกับชุดสูทแล้วไปหาหัวหน้าแก๊งหมาป่าเพียงลำพัง ในที่สุดดูริก็ยอมเสียสละตัวเอง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของรัฐมนตรีฮันได้สำเร็จ การตายของเพื่อนรักเหมือนสายฟ้าฟาดกลางวันแสกๆที่ฟาดลงกลางใจของแทซู ร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วจึงทนไม่ไหวอีกต่อไป ในวินาทีที่แทซูล้มลง ภาพความทรงจำในอดีตก็แวบเข้ามาในหัว ชีวิตที่สองคือชีวิตที่ดูริมอบให้ ฉันต้องแบกรับความฝันของเราสองคนแล้ว มีชีวิตต่อไป และคนเลวก็จะไม่ปล่อยคุณไปแม้ว่าคุณจะขอความเมตตาก็ตาม มีทางเดียวคือต้องลุกขึ้นสู้กับพวกมัน ดูรูปถ่ายของรัฐมนตรีฮันกับคุณยังสิ ที่ซูมีแผนของเขา เขาลาออกจากงานอัยการเป็นครั้งแรก หายตัวไปจากสายตาของทุกคนโดยสิ้นเชิง จากนั้นก็เปลี่ยนแปลงอดีต ตามหาคนที่โดนรัฐมนตรีฮันกลั่นแกล้งเหมือนกัน แล้วดึงพวกเขามาเข้าร่วมกับพวกตัวเอง หลังจากนั้นด้วยอิทธิพลของพ่อตาที่เป็นแชบน เขาได้รู้จักกับบุคคลสำคัญของพรรคฝ่ายค้าน ทุกย่างก้าวของแทซูล้วนเป็นการปูทางสู่เส้นทางการเมืองของตัวเอง เขาก็ได้บรรลุความปรารถนาที่จะยืนอยู่บนเวทีหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภา ได้เห็นการโต้กลับอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมของแทซู รัฐมนตรีฮันหวาดกลัวสุดขีด เขาจำได้ถึงคำสอนที่เคยสั่งสอนลูกน้อง แต่กลับกลายเป็นแผนการที่แทซูใช้โต้กลับ รัฐมนตรีฮันรีบจัดงานแถลงข่าวทันที เพื่อเปิดโปงการใช้อำนาจในทางมิชอบของแทซู แต่เขาลืมไปว่าการกลบข่าวต้องใช้ข่าวที่ร้อนแรงกว่า นี่คือบทเรียนพื้นฐานข้อแรกของห้องยุทธศาสตร์ แต่ในฐานะที่เขาเป็นสมาชิกคนหนึ่ง อาจจะพูดได้ว่าแทซูคุ้นเคยมากกว่าใครๆ หลังจากนั้นเขาก็เปิดเผยข่าวใหญ่กว่า ปิดทางรัฐมนตรีฮันโดยตรง แทซูได้ล้มเลิกการลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภา และสิ่งที่เขาต้องการจะแข่งขันหลังจากนั้น คือตำแหน่งประธานาธิบดีที่มีอำนาจสูงสุด กระแสความคิดเห็นของประชาชนเข้าข้างแทซู ยิ่งไปกว่านั้นไม่สามารถจะกลับตาลปัตรได้อีก เพราะไม่มีหัวข้อไหนน่าสนใจไปกว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดี อำนาจของรัฐมนตรีฮันก็สลายไปในตอนนี้ และผลของการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไป ในตอนที่เปลวไฟแห่งการแก้แค้นถูกจุดขึ้น ไม่ว่าการโจมตีของคู่แข่งจะรุนแรงแค่ไหน สุดท้ายก็ถูกทีซูจัดการได้อย่างแยบยล และนี่ก็เป็นต้นกำเนิดของความสำเร็จของเขา